YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็น Honda City ครับ City โฉม Type Z รถสวยๆครับสวยๆงามๆทั้งคันแม็กหล่อๆใช้ได้ยาว เครื่อง Vtec ครับคันนี้ หนึ่งจุดห้า ดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนๆเครื่องหัวฉีดแรงประหยัดครับไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมันน้ำมันล้วนครับเครื่องสดนะครับไม่เคยติดแก๊สภายในก็สวยเช่นกันครับสวยทั้งภายนอกภายในเลย สีสัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับสีเดิมๆช่วงล่างเงียบนุ่มนวลขับง่ายวิ่งทางไกลได้สบายๆครับไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนพร้อมใช้งานได้เลยนะครับขายพร้อมเลขทะเบียนสวยๆครับที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองสุดคุ้มครับทะเบียนสวย ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับภาษีพรบไม่ขาดนะครับภาษียันปีหน้านู่นเลยนะครับปีหน้าค่อยต่อกันใหม่ใช้ได้อีกยาวๆเล่มเอกสารชุดโอนครบๆพิกัดดูรถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรเบอร์ไลน์ในคลิปนี้ได้เลยหรือถ้าไม่สะดวกมารับครับเจ้าของมีวิดีโอคอลให้ด้วยครับบริการวิดีโอคอลให้ดูกันสดๆเลยนะครับมาลองดูขับกันได้ติดต่อกันโดยตรงได้เลยครับคันนี้สวยคุ้มครบสะอาดทั้งภายนอกภายในภายในเบาะผ้านะครับสภาพดีไม่ขาดไม่โทรมแอร์เย็นเพลงเพราะครับนั่งกันแบบสบายๆชิลๆห้องโดยสารสะอาดเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเครื่อง Vtec นะครับคันนี้ Vtec เลย หนึ่งจุดห้า แรงๆครับแรงแบบประหยัดด้วยสวยคุ้มครบอีกคันนึงครับสนใจสายตรงเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ